ยางนุ่มเงียบตัวท็อปเนี่ยออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมกันมากๆนะครับเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกครับข้างซ้ายมือคิมเลยครับ Bridgestone Turanza 6 ส่วนแบรนด์ที่ 4 นะครับคิมต้องบอกงี้ว่าเคยอยู่นอกสายตาคิม แต่ว่าคิมได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจนะครับยางรุ่นนี้เป็นยางที่คิม test มาแล้วแล้วก็มีความนุ่ม มีความเงียบนะพูดง่ายๆว่าดีเลยทีเดียว แต่ว่าไม่ค่อยติดตลาดราคาสบายกระเป๋าที่สุดแล้วใน 7 แบรนด์ สวัสดีครับวันนี้นะครับคิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งวันนี้ไม่ได้มารีวิวยางนะครับแต่ว่าจะมาบอกว่ายางปี 2025 รุ่นไหนที่นุ่มเงียบและน่าใช้นะครับผม ปัจจุบันนี้เนี่ยยางนุ่มเงียบตัวท็อปเนี่ยออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมกันมากๆนะครับคิมก็เลยมาบอกว่ามีแบรนด์ไหนบ้างนะครับที่เป็นยางนุ่มเงียบที่น่าใช้บ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกครับข้างซ้ายมือคิมเลยครับ Bridgestone Turanza 6 นะครับกับเทคโนโลยี ENLITEN นะครับผมเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความนุ่มนวลแล้วก็ซับเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ6ไซส์นะครับก็คือขอบ 16 ขอบ 17 แต่ว่าหลายๆไซส์ยังไม่ได้ออกมานะครับแต่ปีนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยสำหรับยาง Bridgestone Turanza 6 ของเพื่อนๆรถหลายๆรุ่นที่รออยู่นะครับจะออกยางไซส์ Popular มาอย่าง 195 6 55 215 50 17 ออกมาแล้วนะครับภายในไตรมาส 2 เนี่ยออกมาครบเลย 2 3 5 4 58 2 2 5 4 58 2 1 5 4 57 เพื่อนๆที่ต้องการใช้ยางนุ่มเงียบของ Bridgestone รุ่น Turanza 6 รับรองว่าไม่เกินไตรมาส 2 นี้มีครบทุกรุ่นทุกคันนะครับสำหรับ Bridgestone นะครับเป็นแบรนด์แรกที่คิมอยากจะพูดถึงนะครับ แบรนด์ที่ 2 ครับนี่แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์นี้ก็เป็นที่นิยมของหลายๆคนที่ชื่นชอบความนุ่มเงียบอยู่แล้วนะครับก็คือแบรนด์ Yokohama Advan dB V553 นะครับก็เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก V552 นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องลาย *ดอกยางเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงเรื่องการรีดน้ำรุ่นนี้ดีกว่ารุ่น V552 แน่นอนครับยาง Yokohama V553 รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่คิมอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความนุ่มเงียบไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทั้ง Bridgestone ทั้งโยโกนะครับมี marking นะครับว่าใช้กับรถ EV ได้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถธรรมดารถสันดาปรถ EV รถไฮบริดทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้ได้นะครับรุ่นที่ 3 เนี่ยผมต้องบอกงี้ครับว่าเป็นแบรนด์มิชลินนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมเอามาโชว์เนี่ยมันเป็น Primacy 4 แต่ว่าปี 2025 นี้ไม่เกินไตรมาส 2 เพื่อนๆได้ใช้แน่กับ Primacy 5 โอ้ลาย *ดอกยางเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมเลยเรื่องจุดเด่นของมันเนี่ย 1 การรีดน้ำดีขึ้นเนี่ยเกือบ 10% นะครับ 2 อายุการใช้งานเพิ่มขึ้นจาก Primacy 4 เกือบ 20% 3 เรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5% บวกอ่ะก็เป็นยางนุ่มเงียบอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับ ส่วนแบรนด์ที่ 4 นะครับคิมต้องบอกงี้ว่าเคยอยู่นอกสายตาคิม แต่ว่าคิมได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจนะครับกับแบรนด์ Continental นะครับรุ่น Ultra Contact 7 ก็เป็นรุ่นที่เป็นยางประเภทนุ่มเงียบของ Continental นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำให้คิมเข้าใจคำว่านุ่มหนึบแบรนด์แรกๆนะที่แบบลองใช้แล้วรู้สึกได้ รุ่นนี้เนี่ยราคาสบายกระเป๋ามากกว่า 3 แบรนด์ข้างบน แบรนด์ที่ 5 นะครับที่คิมอยากจะบอกเลยคือแบรนด์ Hankook K135 ครับเป็นรุ่นนุ่มเงียบนะครับที่พัฒนามาจาก K125 นะครับแบรนด์เกาหลีแบรนด์นี้เนี่ยโฟกัสในเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่เขาโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ Hankook K135 ตัวนี้อายุการใช้งานเพิ่มขึ้นมากกว่า K125 นะครับผมการเกาะถนนการรีดน้ำอะไรเงี้ยก็ดีมากขึ้นมากกว่า K125 นะครับก็เป็นยางนุ่มเงียบนะครับแบรนด์ที่ 5 ที่คิมคิดว่าน่าใช้อีกอย่างหนึ่งของ Hankook เนี่ยคือเรื่องความแบบสบายกระเป๋าอะสมมุติว่าแบรนด์พรีเมียมเนี่ย 6-7 พันในตัวนี้ก็ประมาณสัก 4,000 ปลายๆผมว่า มัน reasonable แล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้ง่ายนะครับผม แบรนด์ที่ 6 ครับผมแบรนด์ Goodyear รุ่น Azlan Comfort Tread นะครับผมยางรุ่นนี้เป็นยางที่คิม test มาแล้ว แล้วก็มีความนุ่ม มีความเงียบนะพูดง่ายๆว่าดีเลยทีเดียว แต่ว่าไม่ค่อยติดตลาด อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆเคยใช้ Goodyear แล้วติดภาพลักษณ์เก่าๆ เรื่องแบบยางแข็งไวบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบเชิงลบมาตั้งแต่หน้าแล้ว แต่ว่าเชื่อผมเถอะมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปแล้ว Goodyear Azlan Comfort Tread นุ่มเงียบนะ อันนี้คิมลองมาแล้ว แล้วก็ยังใช้ติดรถอยู่ก็ดีอยู่เหมือนเดิมนะ ใช้มาเกือบ 2 ปีกว่าแล้วนะครับไม่ได้แข็งแบบปีเดียวแข็งไม่มีแล้ว ราคาก็สมเหตุสมผลนะ ผมว่าราคาใกล้ๆกับแบบ Hankook อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นยางที่สบายกระเป๋าแล้วก็ได้ยางนุ่มเงียบด้วยนะครับ ไว้ใจได้แบรนด์สุดท้ายที่คิมอยากจะพูดถึงนะครับ แบรนด์นี้ครับ Dunlop LM 705 นะครับ ราคาสบายกระเป๋าที่สุดแล้วใน 7 แบรนด์ เป็นตัวที่พัฒนามาจาก EC 300 มีความนุ่ม มีความเงียบมากกว่าเดิมนะครับ และก็ที่สำคัญคือเขาพัฒนาเรื่องการเกาะถนนมาจาก LM 704 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกาะถนนมันก็ดีด้วย มันก็นุ่มเงียบด้วย และมันราคาประหยัดด้วยนะครับสำหรับ Dunlop LM 705 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็น 7 แบรนด์ยางนุ่มเงียบสำหรับรถเก๋งรถ compact รถ crossover ในบ้านเราที่ตอนนี้เป็นที่นิยมสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็ 7 แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คิมคัดมาแล้วว่าเพื่อนๆใช้ได้หมดไม่มีปัญหานุ่มเงียบประทับใจแน่นอน แต่ถามว่ามีแบรนด์อื่นไหมแน่นอนมีอยู่แล้ว บ้านเรามีแบรนด์ยางแบบ 20-30 แบรนด์อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คิมมาคัดให้เนี่ยช่วยเพื่อนๆเนี่ยเลือกยางได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับ เรามีรีวิวยางหลาย ๆ รุ่นใหม่ ๆ แน่นอนครับสำหรับปี 2025 นี้ แล้วก็มีช่วงใหม่ ๆ รูปแบบรายการวิดีโอใหม่ ๆ นะครับให้เพื่อนๆดูไม่ว่าจะเป็นรีวิวยางกับแขกรับเชิญ รีวิวยางติดรถใหม่ แบรนด์ยางใหม่ ๆ ที่มาให้เรารีวิวยางนะครับ เพราะเราคือที่หนึ่งเรื่องยางรถยนต์ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Tiresbid ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ